ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ผมสิมาใส่ลอบกบเนาะพี่น้อง พอดีได้ไปซื้อลอบกบมาครับ ว่าสิลองมาใส่เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับ ได้ลอบกบมาสี่หลังนี่ครับ เอามื้อนี้ว่าสิลองใส่ให้พี่น้องเบิ่งก็ได้เหยื่อปลาเข็งเนาะครับ ปลาเข็ง นี่ครับ ปลาเข็งน้อยเฮาเนี่ยครับ ปลาเข็งนา ก็สิลองใส่เบิ่งว่าสิคือบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเนี่ยครับ
ปกติเขาเอามีดคนได้ครับ
ครับ พี่น้อง เพิ่นต้องทุบอันนี้ปลาให้มัน
ละเอียด ให้มันละเอียด
ให้มัน
มีกลิ่นคาว
ให้มันพอมีกลิ่นคาวเนาะพี่น้อง
แม่นๆ
เพิ่นก็ใส่ตัวสดลงไปนำนี่ครับ ก็พอให้น้ำมันเจียๆแน่นี่ครับ ให้น้ำมันน้อยๆเนาะพี่น้อง ก็สิวางลง วางลงพอให้ปลาเข็งมันดิ้นมันหยัง ให้มันแล่นเพื่อให้กบมันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แล้วก็เอาไม้สักไว้เนาะพี่น้อง ครับ ไม้สักไว้ อ่ะ พี่น้อง อ่ะ หามาพี่ หลังที่สองครับ ครับ ยัดลงไปเนาะพี่น้อง ปลาเข็งนี่ปลาเข็งสดๆเลยเด้ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ หลังที่สองครับพี่น้อง เบ็ดกบนี่ก็ใส่อยู่แถวบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ใส่ไม้ขันไว้ น้อง หลังที่สามครับ แอบกบเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่ามันสิหมานบ่ครับมื้อนี้
แม่นๆ
พี่น้องหลังสุดท้ายนี่ครับ มา มา บรรยากาศตอนยามแลงๆ เนาะพี่น้อง ยาม 5 โมงแลงสิเข้า 6 โมงแลงนี่ครับ มา หลังสุดท้ายครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อครับ มื้ออื่นว่า ที่เฮาใส่ลอบกบ หรือแอบกบนี่ครับ ว่าสิหมานบ่เนาะครับ พี่น้อง มาลุ้นกันครับ ครับ
ครับพี่น้อง ตั้งแต่ได้ใส่ลอบกบไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะครับ เลยว่าสิมายามเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ บ่หมานครับ หลังแรกบ่ได้ นี่ครับ ได้แต่กะปู หลังแรกบ่ผ่านครับ ไปเบิ่งหลังที่สองครับ เข้าท่าบ่ หลังที่สอง กะบ่ผ่านครับ บ่ได้ครับพี่น้อง บ่ผ่าน บ่ผ่าน หลังที่สามครับ ใส่ไว้ อยู่นี่กะปลายฝนต้นหนาวเนาะพี่น้อง กำลังเปลี่ยนฤดูฝนเป็นฤดูหนาวครับ แถวนี้กบบ่ซุ่มบ่ อู้ ได้อยู่พี่น้อง สองโตครับ นี่ครับ ปาด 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 ได้ละครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ว่าแต่สิบ่หมาน สองโตครับ หลังที่สาม เดี๋ยวไปลุ้นกันหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ หลังที่สามได้สองโต เอา หลังสุดท้ายครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิหมานบ่ หลังที่สี่ หมานบ่ หมานบ่ หลังที่สี่บ่เข้าครับ บ่ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ใส่ทั้งเบิดสี่หลัง หมานอยู่หลังที่สามเลยครับ ได้กบอยู่สองตัว กำลังงามๆเลยครับ ตัวเทาๆ ครับ สามหลังนี่บ่ถืกครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิลองอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าสิหมานบ่เนาะพี่น้อง สิลองใส่อีกเทื่อหนึ่งเบิ่ง หมานอยู่หลังเดียว ใหญ่เติบอยู่ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง